มาดูคลิปในตำนานคลิปนี้ครับ กับตำนานถูกซัดหลับพี่เลี้ยงปลุกกลับขึ้นมาสู้ครับ เป็นการเจอกันระหว่างยอดขุนพล ศิษย์ไตรภูมินะฮะ เจ้าของฉายาพรานศอกร้อยเข็มนะครับผม เจอกับ Jimmy Ray Tapia นะฮะ นักชกคิกบ็อกซิ่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งจากอเมริกาครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะซึ่งกติกานี้แน่นอนครับว่าห้ามใช้ศอกนะฮะซึ่งเป็นอาวุธถนัดของยอดขุนพลครับต้องมาดูว่ายอดขุนพลจะจัดการยังไงครับมาครับแข้งขวาครับออกแข้งขวาไปก่อนครับ เข็บเข้าหาครับ นะเข้าไปครับโอ้ยจิมมี่นี่แม้กระโดดหลบอย่างเดียวนะฮะมาครับซัดแข้งครับแข้งซ้ายครับยอดขุนพลครับ นี่เราตัดมาเฉพาะไฮไลท์นะครับเพื่อความประหยัดเวลาครับนี่สปินครับ แหมมี back kick นะครับทางด้านของ Jimmy Ray Tapia ครับ ปี 2532 ครับจับเข่าใส่หน้าครับ แหมเมื่อก่อนคิกบ็อกซิ่งนี่ยังไม่ห้ามเรื่องการกดตีเข่าหรือกอดคอตีเข่านะครับมาครับแข้งขวาสูงครับ เจอหมัดซ้ายขวาโต้ครับจาก Jimmy Ray Tapia จับล็อกคอครับจะตีเข่าจัดตีเข่าซ้ายครับตีเข่าคืนมาครับยอดขุนพลเข่าซ้ายครับจิมมี่หมัด1-2ลำตัวครับยอดขุนพลล็อกไว้ครับ นี่ฮะเข่าซ้ายครับ นี่ครับหมดยกที่1มาต่อกับยกที่2นะครับ ลุยกันต่อบนจังหวะนี้โอ้ยหมุนฮะสปินครับแล้วสปินอีกทีซ้ายขวาเลยครับโอ้โหเหมือนทางด้านของยอดขุนพลจะเสียท่าครับยังไงครับพยายามล็อกคอจะตีเข่าเอาไว้โอ้ยมาดูครับนี่ยอดขุนพลท่าจะแย่ครับโอ้ยเจอสปินฟาดแขนสปินฟาดแขนซ้ายขวาครับตามด้วยแข้งซ้ายโอ้ยอดขุนพลทรุดลงไปเลยครับ โดนไปนับที่หนึ่งครับ นับแรกนะฮะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับสถานการณ์วิกฤตฮะสถานการณ์แย่นะสำหรับยอดขุนพลครับ ยังไงครับโดนไปหนึ่งนะครับจิมมี่มาจิมมี่กะจะปิดบัญชีครับซ้ายขวาครับจิมมี่ครับจิมมี่ฟาดแขนครับจิมมี่สปินอีกครับจิมมี่ครับจิมมี่เข้ามาหมัดขวาหมัดซ้ายฮุกขวาครับฮุกขวาอีกทีซ้ายครับฮุกขวายอดขุนพลยังนิ่งอยู่ยอดขุนพลทรุดลงไปหลับเลยครับ หลับไปเลยครับยอดขุนพลครับโอ้พี่เลี้ยงปลุกฮะพี่เลี้ยงปลุกโอ้โห แบบนี้นี่ขอบคุณพี่เลี้ยงเลยครับ นี่ฮะหลักแต่ถูกหลับแต่ถูกปลุกกลับมาได้ครับมันเป็นแบบนี้ครับ มาครับถีบไปก่อนครับแล้วแม่ยอดขุนพลเข้ามาล็อกครับจิมมี่ผลักออกมาแล้วสปินสปินฟาดหมัดอีกนะฮะมาครับล็อกเอาไว้จิมมี่พยายามผลักออกยอดขุนพลพยายามเข่ายอดขุนพลเข่าขวาเข่าซ้ายครับยังไงครับจับล็อกมาเข่าขวา ยัดเข่าไปก่อนฮะยัดเข่าเข้าไปก่อนครับติดการ์ดครับไม่เป็นไรฮะติดแขนก็เข่าใส่แขนครับแหมยังไงครับพยายามหมัด1-2มาครับจิมมี่ครับยอดขุนพลพยายามเข้าไปล็อกครับ ยังไงครับหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ระวังฮะจิมมี่ยังมีหมัดครับยังน่ากลัวที่มันครับยอดขุนพลจับเข่าจับเข่าซ้ายยัดเข้าไปเข่าขวายัดเข้าไปเข่าซ้ายทะลวงไส้ครับเข่าให้ถึงตับเข่าให้ถึงไตครับยังไงครับ มาครับ โอ้ยจับเข่าอีกทีเข่าซ้ายอีกทีครับ เข่าขวา อือหือ เขาให้มันถลึงเครื่องในครับ มาครับ ยังไงจัดเข้าไปครับ แหมจิมมี่เริ่มนิ่งครับ จิมมี่เริ่มนิ่ง จิมมี่พยายามจะโต้ด้วยหมัดแต่มันไม่ถนัดครับ นี่ครับตำนานที่ว่ามวยหมัดต้องจัดด้วยเข่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจิมมี่สะบัดมา เจอจับเข่าครับจิมมี่ผลักออกมาเนี่ยยอดขุนพลเดินบทเดินบี้เดินขยี้เดินติดจิมมี่ฟาดยอดขุนพลเข้าไปจับเข่าจับเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายทะลวงไส้ เข่าทะลวงไต เข่าให้ถึงเครื่องใน เข่ายังไง มาจิมมี่พยายามรวมหมัดใส่ซ้ายขวาซ้ายจิมมี่เอาตัวรอดไปก่อนครับจิมมี่จับเข่าอีกแล้วครับจิมมี่เริ่มตัวงอ จิมมี่งอ จิมมี่เริ่มตัวงอมาครับจิมมี่ยังทนอยู่ ยอดขุนพลยังไงยอดขุนพลเข่าขวาจิมมี่ลงไปกองเลยทีเดียวครับ โอ้โห โดนไปครับอีกหนึ่งนับครับเอาเข้ามุมครับเอาหมดยกพอดีครับระฆังช่วยชีวิตจิมมี่เลยนะฮะมาครับละยอดขุนพลน่าจะฟื้นกลับมาแล้วครับ มาดูว่ายกนี้จะเป็นยังไงครับโดนกันไปคนละหนึ่งนับเมื่อยกสักครู่มาถึงจับใส่เขาก็เลย แล้วจิมมี่พาลงไปแบบนี้ครับ มาครับ อ่ะมาสร้างจังหวะกันใหม่ที่กลางเวทีนะนี่กรรมการเตือนนะฮะอย่าจับเคลี้ยงแบบนั้นไม่เอานะครับ มาครับนี่จะ spin back kick ครับ นี่จับใส่เข่าซ้ายเข่าขวาซ้ายยัดเข้าไป ยัดเข่าเข้าไปแหมอย่าจับงอมาเข่าเข้าไปสีข้างยังไงแหมจิมมี่ได้แค่กันเอาเข่าใส่หน้าจิมมี่หมัด1-2โดนเข่ายอดขุนพลยังไงมาครับพยายามจะหาทางเอาตัวรอดก็โดนเข่าโดนเข่าครับยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับพยายามดื้อดึงเขาจิมมี่ยังดื้อดึงจิมมี่หมัด1-2ลำตัว ยังไงยอดขุนพลยอดขุนพลเข่าขวาไปก่อนครับจิมมี่จิมมี่จับไว้อีกแล้วครับ ออกมาครับจับเข่าครับยังไงครับจิมมี่พยายามจับ1-2ครับยอดขุนพลจับเข่าซ้าย เข่าขวายัดเข้าไป เข่าขวาเติมเข้าไปให้มันอร่อยถึงใจครับมาครับอือหือยังไงก่อนครับ จับกดลงมาครับจิมมี่จิมมี่พยายามเกาะเชือกโอ้จิมมี่จับเชือกครับจิมมี่ครับกรรมการต้องเข้ามาแยกเลยทีเดียวฮะแหมอ้าวลงไปนอนคุกคูกุดคูอยู่แล้วฮะอือหือยังไงครับ มันจุกหรือเปล่าครับ มันยังไงครับ อาการเป็นไงกรรมการนับครับ กรรมการถามจิมมี่ you okay ไหมนับไปแล้ว8นับไปแล้ว nine โอ้ย ยุติการชกไปเลยทีเดียวนะครับผมจังหวะนี้ อือหือสุดมันเหลือเกินครับผมโอ้ยแบบนี้มันต้องกดไลค์กดแชร์กันเลยทีเดียวฮะมาครับดูจังหวะนี้ครับเข่าขวาครับจิมมี่สวนขึ้นในหมัดแล้วเข่าซ้ายยัดคืนครับ อือหือจิมมี่จับเชือกครับจิมมี่ถึงกับต้องจับเชือกครับแล้วนี่ดึงมาครับแล้วจับเข่าต่อครับจะหนีไปไหนมารับประทานเข่าเข้าไปให้มันอิ่มแปร่ซะดีๆ แบบนี้ครับ เข้าไปครับ เข่าให้ถึงครับเพราะออกเจอหมัด1-2ลำตัวครับ แล้วเข่าไปอีกทีครับ เข่าขวาครับ อือหือแหมนี่ครับ ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็แหมยังอุตส่าห์ชูมือนะฮะ <laughs> อ่ะแสดงความยินดีครับ ก็ได้รับชัยชนะอย่างเป็นทางการครับ ยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิครับ ชนะจิมมี่เรทาเปีย